สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวร้อยโลเช่นเคยครับ วันนี้เมนู ไข่ลูกเขยครับ วัตถุดิบก็จะมี ไข่ไก่สี่ฟองนะครับ หอมแดงหอมแดงซอยนะครับพริกแห้งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำมะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวเรามา เจียวหอมก่อนเลยนะครับ เรามาทำหอมเจียวนะครับเพื่อไว้โรยหน้านะครับ โอเคครับ หอมเจียวได้ที่แล้วนะครับ ตักขึ้น เอาไข่ลงไป ทอดเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ น้ำมันนี่หอมมากเลยนะครับ เจียมเจียวที่เราได้มาแล้วครับ โอเคครับ เราไม่ต้องกรอบมากนะครับเดี๋ยวมันเหนียวนะครับเดี๋ยว เด็กๆทานไม่ได้นะครับ ไข่ได้แล้วตักขึ้นนะครับตักขึ้นพักไว้นะครับ ทอดพริกแห้งต่อเลยนะครับ พริกแห้งไม่ต้องทอดนานนะครับ โอเคครับแค่นี้พอนะครับ โอเคครับ ได้วัตถุดิบแล้วเรามาทำน้ำกันนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยครับ โอเคครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เคี่ยวน้ำตาล ได้ที่เลยนะครับน้ำตาลละลายดี เติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงครับ เด็กๆชอบสดน้ำนะครับ ปรุงรสด้วย น้ำปลานะครับ ผงชูรสนิดหน่อยครับ น้ำตาลทรายนิดนึงครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ โอเคครับน้ำได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ มาจัดจานกันครับ เทียมเจียวโรยเยอะเลยนะครับ พริกแต่งหน้าไว้ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่ลูกเขยสูตรครัวร้อยโลครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ